สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายจันเข่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะ ก็ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ทุกคนก็วิพากษ์วิจารณ์อียานด่าเปรี้ยวอย่างนู้นอย่างนี้เอาไปเป็นคอนเทนต์อะไรกัน ทั้งที่ดิฉันไม่ได้ด่าอะไร แต่คนพวกนี้มีความหยาบคายอยู่ในใจ ก็จะใช้คำว่าด่าด่าด่าอยู่ตลอดเวลา เวลาเขาด่าดิฉันเขาบอกวิพากษ์วิจารณ์ แต่ดิฉันวิพากษ์วิจารณ์เปรี้ยวบอกยานด่าเปรี้ยว ได้ด่าอีเหี้ยอีสัตว์ตรงไหนคะไม่ได้ด่าค่ะ แต่วิพากษ์วิจารณ์ และโดยเฉพาะเน้นการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเจ้านายเขาได้ดูหรือเปล่าว่าลูกน้องทำอะไรยังไง สมควรไหมนะคะ ตดยังไม่ทันหายเหม็นดิฉันทำคลิปนี้ขึ้นมาอีก เดี๋ยวก็จะมีคนบอกว่าอียานด่าเด็ก ดิฉันรับรองนะคะ ว่าดิฉันวิพากษ์วิจารณ์แม่ของเด็ก ว่าสิ่งที่เอามาพูดเนี่ยสมควรไหม
ทีเนี้ย ไอเขาก็คุยเกี่ยวกับเรื่องแฟนนี่แหละเฮ้ยทำไมเอ็งไม่หาแฟนสักคนอะไรประมาณเนี้ย น้ำมนต์อ่ะเขาก็คุยกับเขาเรื่องแฟนนั่นแหละทีเนี้ยน้ำมนต์ตอบจังหวะหนึ่งป้าก็เงี่ยหูฟังทุกคนเงี่ยหูฟัง น้ำมนต์ก็บอกว่าไม่เอาดีกว่าว่ะเขาก็พูดว่าๆนะพูดแบบเพื่อนเพื่อนไม่เอาดีกว่าว่ะบอกว่าโรงเรียนเนี้ยถ้าทางจะแบบ เขาเรียกว่าเจ้าชู้เขาบอกผู้หญิง <laughs> เขาบอกเดี๋ยวไปเข้ามหาลัยค่อยไปหาแฟนดีกว่าเพราะว่าเหมือนโรงเรียนเจ้าชู้แบบเขาบอกว่าเดี๋ยวก็คนโน้นเดี๋ยวก็คนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ทะเลาะกันอยู่เห็นแล้วก็โอ้ไม่ไหวไม่ไหวเขาบอกแบบนี้ ถ้าหากว่ามีแฟนตอนเนี้ยสงสัย ก็ว่า ถ้าเราเมื่อคืนนี้คงจะแบบปะติดปะต่อนะทุกคนถ้ามีแฟนที่โรงเรียนเนี้ยก็คงจะต้องอกหักไปหลายครั้งแล้วเพราะว่าเขาเจ้าชู้ผู้หญิงเจ้าชู้ว่างั้น เห็นเพื่อนเดี๋ยวก็ทะเลาะกัน เนี่ยเพิ่งเปิดเทอมก็ทะเลาะกันแล้วอะไรประมาณเนี้ยเขาคุยกับเพื่อนเขา เขาบอกนั่นแหละเดี๋ยวไปหาเอาตอนมหาลัยนั่นแหละอะไรประมาณเนี้ยแม่ก็แอบอมยิ้มอยู่แม่คุยแต่เขาคุยมันกว่านี้นะทุกคนคุยกับเพื่อนเขาน่ะแล้ว ไอ เรื่องแฟนอะนะเรื่องแฟนแม่ก็ขำอมยิ้มแบบ <laughs> เขามีแบบว่าโรงเรียนนี้เจ้าชู้ว่างั้น ตอนมัธยมเนี่ยเจ้าชู้เดี๋ยวค่อยไปหาที่มหาลัย ลูกยังไม่รู้แม่คิดในใจมหาลัยยิ่งน่ากลัว
ค่ะ จริงๆทุกคนเข้าใจฟิลของคุณแม่นะคะ เรื่องเมาส์ลูก เรื่องเล่าเรื่องลูก เล่าไปยิ้มไปเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ดิฉันเข้าใจความรู้สึกของแตนในการมานั่งพูดดูมีความสุข อันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ที่ไม่ปกติก็คือว่า เขาไม่ได้คุยกับลูก แต่เขาแอบฟังลูกคุยกับเพื่อน แล้วลูกก็พูดถึงเรื่องฟงเรื่องแฟนเรื่องอะไรยังไง ลูกกับเพื่อนคุยกันอย่างที่เราเข้าใจคือ ลูกกับเพื่อนคุยกันเฮ้ยทำไมมึงไม่หาแฟนวะ ลูกก็บอกว่าโอ๊ย ไม่เอาอะ ผู้หญิงโรงเรียนนี้มันเจ้าชู้กันเดี๋ยวก็นั่นก็นี่เอาไว้รอไปหามหาลัยดีกว่า และเขาเน้นหลายครั้งว่าลูกเขาเนี่ย ตำหนิ ผู้หญิงในโรงเรียนที่เขากำลังเรียนอยู่ ว่ามันเป็น ผู้หญิงจะเจ้าชู้เดี๋ยวต้องมาอกหักมาอะไรยังไง ตรงนี้แหละค่ะที่ไม่สมควรเด็กไม่ได้คุยกับตัวเองถ้าตัวเองนั่งคุยกับลูกแล้วก็ถามลูกเอ๊ะหนูมีแฟนยังอะลูกลูกก็บอกโอ๊ยไม่เอาหรอกแม่โอ๊ยไม่ไหวอะคือผมยังอยากเรียนอยู่ยังอะไรอย่างนี้อยู่ผมไม่อยากจะเอาใจอันนี้มานั่งเล่าเมาท์มอยอะไรอย่างนี้ได้เพราะตัวเองคุยกับลูกนี่ตัวเองแอบฟังลูกแล้วที่แย่ที่สุดก็คือ สมมุตินะคะ มีเพื่อนของลูกคุณหรือคนอื่นในโรงเรียนมานั่งฟังคุณ ขึ้นไลฟ์แล้วเล่าว่าลูกคุณว่าโรงเรียนว่าผู้หญิงในโรงเรียนที่ตัวเองเรียนว่าเป็นพวกเจ้าชู้ ไม่ได้คิดเลยว่าถ้าคนเป็นแฟนกันแล้วถ้าก็มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันอาจจะเป็นผู้ชายที่เลวก็ได้ แต่ทำไมมาบอกว่าเจ้าชู้ผู้หญิงเนี่ยเจ้าชู้ โดยที่ตัวแม่พูดให้เข้าใจว่าลูกชายเนี่ยเน้นพูดว่าผู้หญิงไม่ดีผู้หญิงในโรงเรียนนี้มันไม่ดีมันเจ้าชู้โรงเรียนนี้มันเจ้าชู้ มันเป็นการต่อว่าผู้หญิงในโรงเรียนนั้นในภาพรวมทั้งหมด และทุกคนก็รู้ว่าเรียนอยู่ที่โรงเรียนไหน โรงเรียนจะเสียชื่อเด็กผู้หญิงในโรงเรียนนั้นจะพลอยเสียชื่อจากการที่คุณฟังลูกเมาท์มอยกับเพื่อนแล้วคุณก็เอามาเล่าเป็นเรื่องที่มันน่ารัก ไม่แน่นะคะแม่นั่งเล่าอยู่อย่างนี้วันนี้ ผู้หญิงในโรงเรียนนี้ฟังพรุ่งนี้ลูกไปโรงเรียนอาจจะเจอผู้หญิงตั้งป้อมมึงว่าไง มึงบอกว่าผู้หญิงที่นี่เจ้าชู้เหรอ มึงเอาจากไหนมาพูด อาจจะโดนดักตบในห้องน้ำก็ได้นะคะ เพราะปากแม่พูดไม่คิด คิดแต่ว่าลูกฉันน่ารักลูกฉันรักเรียนลูกฉันอย่างงู้นอย่างนี้คือมันไม่มีคอนเทนต์อื่นแล้วเหรอหรือถ้าคุณจะเล่าเรื่องนี้เนี่ยนะคุณต้องระวัง ไม่ให้ไปพาดพิงคนอื่น นี่คุณเล่าว่าลูกคุณตำหนิผู้หญิงในโรงเรียนที่ลูกเรียนอยู่ ว่าเด็กผู้หญิงในโรงเรียนเนี้ยเป็นเด็กผู้หญิงเป็นพวกเจ้าชู้ มันไม่ถูกต้อง แล้วเป็นเรื่องของเด็กเขาเม้ามอยนินทาผู้หญิงกัน คุณเอาแอบฟังแล้วคุณเอามาเล่าว่าลูกฉันเม้ามอยนินทาผู้หญิงในโรงเรียนว่าเจ้าชู้ตรงนี้แหละค่ะดิฉันไม่ได้ด่าเด็กฟังดีๆแต่ดิฉันตำหนิคนเป็นแม่ ว่าทุกๆเรื่องควรจะเอามาเล่าในแบบนี้เหรอ ถ้าจะเล่าแล้วให้ลูกดูดี ควรจะเล่าแค่ว่าลูกคุยกับเพื่อนเพื่อนก็ถามเอ้ยลูกเสียงเขารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กจนเสียงแตกหนุ่มเอ้ยเพื่อนถามบอกเอ้ยไม่มีแฟนเหรอโอ๊ยไม่เอาหรอก เรายังไม่อยากคิดตรงนี้ไว้ค่อยไประดับมหาลัยก่อน อะไรอย่างเงี้ยแค่รวมๆอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าลูกมันก็คิดดีเนาะตอนนี้มันยังไม่แน่นอน ต่อไปอาจจะต้องแยกกันอะไรแล้วมันอาจจะ มัน เอาไปไว้ปักหลักมหาลัยค่อยดูก็ได้อย่างน้อยตอนนี้ ที่สำคัญที่สุดคือเรื่องเรียน ต้องสอบเอนทรานซ์ต้องสอบเข้ามหาลัยมีที่เรียนระดับอุดมศึกษาให้ได้หลังจากนั้นมันก็จะเบาลงก็ค่อยไปคบหาคบค้าอะไรกับใคร คือจริงๆหลักๆก็คือต้องการจะเน้นว่าลูกฉันเน้นเรียนนะคะ ถ้าพูดกันแบบมีอคติก็จะบอกว่าพอมีกระแสด่าสดิ้งว่า แม่สดิ้งเน้นหาผัว ไม่เน้นให้ลูกเรียน ไม่เหมือนพ่อแม่โอมเน้นให้ลูกเรียนตัวเองก็เลย ออกมาพูดเรื่องนี้หรือเปล่าว่าลูกฉันไม่อยากมีแฟนนะลูกฉันเน้นเรียนนะนู่นนี่แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปบอกว่า มันกลายเป็นว่าลูกคุณไม่ได้เน้นเรียนหรอกแต่ที่ลูกคุณยังไม่มีแฟนเพราะว่าเด็กผู้หญิงโรงเรียนวานอนนิวาสเนี่ยมัธยมอันเนี้ย เป็นเด็กผู้หญิงที่ ไม่ดีเจ้าชู้ คบชู้สู่ชายมากหน้าหลายตา ก็เลยยังไม่อยากมีแฟน คุณกำลังเล่าให้คนฟังว่าลูกคุณพูดแบบนั้น แล้วคุณคิดดูเด็กผู้หญิงในโรงเรียนวานอนถ้ามาเปิดฟังหรืออะไรหรือมีการรู้เข้าไปถึงโรงเรียนเขาเสียชื่อไหมคะ เด็กผู้หญิงทั้งโรงเรียนเสียชื่อเพราะปากของ แม่ของน้ำมนต์มันสมควรเหรอคะ เด็กพูดจริงหรือเปล่ายังต้องสตพ.ต้องพิสูจน์แม่เอามาเติมเองไหมแต่แม่พูดไปหัวเราะไปเหมือนปัญญาอ่อนไม่รู้ว่ากำลังพูดให้ร้ายลูกและเด็กผู้หญิงในโรงเรียนลูกอย่างไร ลูกจะเดือดร้อนไหมกับการที่แม่ภูมิใจอุ้ยลูกฉันรักเรียนไม่มีแฟนอุ้ยลูกฉันอย่างงู้นอย่างนี้ตัวเองไปแอบฟังเด็กคุยกัน แล้วก็เอามาเล่า ลูกรู้หรือเปล่าว่าแม่เล่าแบบนี้ เสียหายไหม พรุ่งนี้ไปโรงเรียนจะกล้าเข้าโรงเรียนไหมเนี่ย จะเจอเพื่อนผู้หญิงรุ่นพี่ผู้หญิงดักตบเอาหรือเปล่าไหนมึงว่าไงมึงบอกเด็กผู้หญิงโรงเรียนนี้เจ้าชู้เหรอ ใช่เหรอ เห็นไหมคะ ความเป็นแม่ไม่ใช่แค่ว่าเราเบ่งคลอดเขาออกมาเลี้ยงให้เติบโตทำอาหารให้เขากินห่วงอุ้ยเขาอยากกินอันนี้อันนี้ลูกชอบมันไม่ใช่แค่นั้นนะคะ มันต้องครบถ้วนกระบวนความมากกว่านั้นไม่ใช่ปัญญาอ่อนคิดแต่จะทำแต่คอนเทนต์เล่าเรื่องลูกกูลูกกูยังไม่มีแฟนนะลูกกูน่ารักอุ้ยฟังแล้วก็ขำตัวเองก็นั่งเล่าไปหัวเราะไปโดยไม่มีสติคิดสักนิดถึงว่าสิ่งที่ตัวเองพูดไปเนี่ย เด็กผู้หญิงโรงเรียนนั้นเสียหายไหม แล้วลูกตัวเองเนี่ยจะถูกมองอย่างไร เรียนอยู่โรงเรียนนั้น เอาผู้หญิงในโรงเรียนนั้นมาประจานว่าเป็นพวกเจ้าชู้ แม่ที่ดีเขาไม่ทำกันหรอกค่ะ